สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้มาแนะนำที่จับมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ กันนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหม่นะครับที่ออกแบบมาทันสมัยแล้วก็ใช้งานได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ สำหรับสินค้าตัวนี้นะครับผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งได้ที่ Shopee นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะหากเพื่อนๆสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับ สำหรับสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับก็ตามรูปนะครับแล้วก็ส่วนพระเอกของงานนะครับนั่นจะเป็นตัวขาตั้งตัวนี้นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยมันสามารถยืดหดได้ตามใจเราเลยนะแล้วก็สามารถที่จะปรับองศาหมุนเอียงหมุนอะไรเงี้ยหมุนได้ตามอิสระนะครับตามที่เราต้องการได้เลยนั่นเองนะครับ นอกจากที่ใช้กับกล้องมือถือนะครับก็สามารถใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ได้นะครับเว็บแคมได้นะครับแท็บเล็ตได้นะครับหรือจะใส่กับไฟที่ใช้ในการไลฟ์สดก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ สำหรับวิธีการประกอบในการใช้งานนะครับก็ง่ายๆนะครับเพียงประกอบไม่กี่ขั้นตอนก็สามารถที่จะใช้งานกันได้แล้วนะครับ ให้เราถอดตรงนี้ออกมาด้วยนะครับมันมีฝาปิดนะ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับจะเป็นข้อต่อเพิ่มนะครับที่จะปรับทิศทางได้อย่างอิสระภาพนะครับตัวนี้จะเป็นตัวลูกตุ้มตัวนี้เนาะ ประกอบเสร็จแล้วนะครับไอ้ตัวนี้ผมซื้อแยกมานะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้เนี่ยแนะนำให้ซื้อมาแยกนะครับตัวที่เขาแถมมาให้เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งผมไม่ค่อยสะดวกนะครับแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยให้ซื้อตัวนี้แยกขึ้นมานะครับเพราะมันสามารถที่จะปรับขยายเพิ่มลดแล้วก็เลือกใส่ตามโทรศัพท์ที่เรามีได้มากกว่านั่นเองนะครับ เมื่อเราประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมที่จะใช้งานกันแล้วนะครับทิศทางสามารถปรับได้ตามอิสระเลยนะครับทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้ในการถ่ายวิดีโอนะครับตั้งถ่ายพวกวิดีโอ present หรือว่าไลฟ์สดต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะครับแถมมันสามารถปรับโค้งปรับงอปรับทิศทางได้ตามที่เราต้องการหรือว่าต้องการที่จะให้มันไปทางไหนเนี่ยมันก็ปรับได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆนั่นเองนะครับ สายทำคอนเทนต์นะครับไม่น่าพลาดนะครับกับอุปกรณ์เสริมชนิดนี้นะครับแนะนำให้ไปใช้กันนะครับ ฝากเพื่อนกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ